สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะผมมาทำอะไรแถวนี้นะครับผมจะบอกก่อนตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ซอยสุขุมวิทห้าสิบห้าวันนี้ผมจะมาเล่นดนตรีครับ ฟังไม่ผิดครับเล่นดนตรีนะฮะก็คือวันนี้มีการจัดเป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเข้ามาทำงานเข้ามาท่องเที่ยวหรือเข้ามาพักอยู่อาศัยเนี่ยมีการจัดกลุ่มครับทุกคนแล้วก็รวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะมาเล่นดนตรีนั่นเองซึ่งคนที่ชอบดนตรีเนี่ยก็จะมาทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับงานนี้นะฮะชื่อว่างาน J-Live นะครับก็คือมาจัดกันที่ Speaker Box นะครับซึ่งอยู่ทางซอยสุขุมวิทห้าสิบห้านั่นเองเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับแล้วพาทุกๆคนนะครับไปดูทำไมผมต้องมาดูเพื่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับยุคเก้าสิบนะครับผมจะบอกงี้ฮะเพลงที่ผมเล่นนะแล้วก็ผู้คนที่อยู่ด้านในเป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมดครับเป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมดและวันนี้ผมเป็นวงดนตรีวงไทยวงเดียวนะครับที่มาเล่นในงานนี้ซึ่งเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับเพลงที่ผมเอามาเล่นเนี่ยจะเป็นเพลงที่อยู่ในยุคเก้าสิบแต่เป็นเพลงญี่ปุ่นนะครับผมจะบอกเลยเป็นเพลงอะไรนะฮะก็จะมีเพลงของ L'Arc-en-Ciel นะครับ L'Arc-en-Ciel เป็นวงที่ก่อตั้งมาเมื่อช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็มาดังเปรี้ยงปร้างเนี่ยชุดอาร์กาเลเนี่ยในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แหวกแนวนิดนึงนะฮะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรีนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับงาน J-Live นะครับซึ่งเป็นงานที่จัดอบอุ่นนะครับแล้วก็ในตัวงานเนี่ยจะมีเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเข้ามาจัดกิจกรรมกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาเล่นดนตรีด้วยประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
เรียกว่าเอากองไทโกะมาตีกันเลยนะครับแบบว่ากองใหญ่มากๆนะครับอันนี้ของจริงนะไม่ใช่ไทโกะโนะฮัตสึจินนะครับอันนี้คือกองไทโกะของจริงครับแล้วก็มีการร่ายรำนะครับให้สวยงามแล้วก็มีการตีกองเนี่ยประกอบเพลงนะครับพูดตรงๆว่าหาฟังยากหาดูยากมากๆนะครับสำหรับกองแบบนี้นะแล้วเอาเข้ามาในนี้นะครับคือ Amazing มากๆนะไม่คิดว่าจะได้ฟังไทโกะในที่แห่งนี้นะครับไม่ต้องเดินทางไปถึงญี่ปุ่นนะครับทุกคน
สุดยอด สุดก้อย
Thank you so much. ありがとうございます。
ございます。もう拍手があの私が言わなくても結構すごい嬉しかったです。ありがとうございます。あ、疲れた。 <laughs> あのですね、見てるよりやる方がごばいぐらい疲れるんですけど、とってもいい運動になるので、
มีแต่คนญี่ปุ่นครับทุกคน
今ですね、出まして、メンバーをまだまだ募集してます。はい、そんな感じで本日はありがとうございました。Thank you so much.
เอาละครับก็จบไปสำหรับการแสดงแรกนะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับการมาครั้งนี้นะกับงาน J-Live นะครับผมมีคิวเล่นอยู่ประมาณตอนทุ่มหนึ่งนะครับทุกคน ที่นี่ประเทศไทยนะครับไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ
サヌカンです。よろしくお願いします。
オーケー、みんな上手、すっごい上手。じゃあ次ね、タイムマシーンにお願いの曲やります。お願いのところ来たらみんなでお願い。タイムマシーンに
โอ้ได้ไง
Good job。
โอ้ได้ไงโอ้ได้ไงจากที่เมื่อกี้เข้าไปชมนะครับมานั่งรอด้านนอกนะครับ <laughs> เพื่อที่จะรอเล่นดนตรีนะครับทุกคนเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยนะครับกับ Backing Track ของ JinnyRetroGame นะครับที่เปิดในหลายๆคลิปนะฮะเป็นเพลงชื่อว่าเพลงเพ้อนะครับซึ่งเพลงเพ้อเนี่ยผมเป็นคนแต่งนะครับแล้วก็มีการเรียบเรียงนะครับโดยที่ให้เพื่อนมือกีตาร์เนี่ยเป็นคนคอยเกาอีกทีหนึ่งมีการใส่ทำนองดนตรีเข้าไปนั่นเองนะฮะเพลงเพลงนี้ผมเอามาเป็น backing track นะครับในหลายๆคลิปนะครับซึ่งทุกๆคนก็อาจจะคุ้นหูกันดีถ้าเกิดใครที่ตามช่องผมนะคือวงนี้แหละนะครับก็คือวง Blessing นะครับคือวันนี้มาที่ Speaker Box นะครับอยู่ตรงเส้นสุขุมวิทห้าสิบห้านั่นเองนะฮะตอนนี้ผมกำลังรอที่จะเข้าไปเล่นไลฟ์ข้างในนะครับทุกคนคนญี่ปุ่นนะครับมาอยู่ที่นี่กันค่อนข้างเยอะเลยเป็นจุดนัดพบแล้วก็มาดูดนตรีสดนะครับแล้วก็มานั่ง drink นะครับนั่งกินอาหารกันในนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะคึกคักมากๆเป็นงานที่รวมคนญี่ปุ่นทั้งหมดนะฮะไว้ที่นี่นะครับแล้วก็เล่นดนตรีกันไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอว่าจะได้เข้าไปตอนไหนนะเอาละครับก็มาอยู่กันที่เวทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคนนะครับผมนี่ผมเป็นมือกลองนะตอนนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ Speaker Box นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนะครับห้าเพลงด้วยกัน
พัดพาใจฉันไปแสนไกล สุดท้ายปลายทางนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไร แต่อยากให้เธอ
はい。では次は、えー、今回唯一のタイ人バンドです。アルクランシティのカバーをしてくれます。ブレイジングです。
เย้
ありがとうございます。
เธอนั้น ไม่รู้จะคิดเหมือนกันบ้างไหม หากใจเราตรงกัน ฉันนั้นคงอยาก ให้รู้ ฉันคิดถึงเธออยู่อยากให้รู้ ฉันไม่เคยเปลี่ยนไปและเธอนั้น ไม่รู้จะคิดเหมือนกันบ้างไหมหากใจเราตรงกัน ขอเพียงเธอ รู้ คิดถึงเธอให้รู้ ไม่เคยเปลี่ยนไป จะคิดเหมือนกันบ้างไหมหากใจเราตรงกัน บอกรักฉันทีนะเธอ
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการมาเล่นดนตรีในวันนี้นะ คือ สนุกมากๆครับมีเพลงเล่นทั้งหมดห้าเพลงด้วยกันนะครับมีของ L'Arc-en-Ciel มี Driver High นะครับมี Fate แล้วก็มีของ One Ok Rock นะ Wherever You Are แล้วก็ Beginning นะครับแล้วก็มีเพลง Demon Princess นะครับผมวันนี้ก็จบลงไปด้วยดีแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยทางวงผมได้เล่นกูเลนเกะด้วยนะครับก็คือเพลง Demon Slayer นะซื้อยาคูนะเรรู้นะเป็นที่สนุกสนานนะครับวันนี้ก็อัดมาในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปตัดต่อให้วันนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยเดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็งาน J-Live นะครับ Speaker Box นะอยู่ใกล้ๆกับเส้นอโศกนะครับสุขุมวิทห้าสิบห้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ